ค่ะ
ให้ขึ้นมา
อ๋อ
อืม
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ว้าว
อะอันแบบเดียวกันที่ FC ส่งให้เนาะที่
ไม่คนละสีคนละสี
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่อยู่ข้างในองค์พระโสธรน่ะแบบเดียวกันนะพระแก้วมรกต
อ๋อ
โอ้ยสีสวยได้เนี่ย
เออสีสวย
คล้ายๆกัน
ขึ้นบ้าน
สวย
พระที่ไหน
สวย
พอดีขึ้นบ้านใหม่
เอามาให้หนูนา
สวยสวยสวย
ใช่
ขอบคุณค่ะพี่เดือน
พระอาจารย์ค่ะ
พระอาจารย์พระอาจารย์
อ๋อ
ขอบคุณพระอาจารย์
ให้
เฮ้ย ยังไม่อาบน้ำ
อืมคือกันแหละ
ต้องไปหายากินเด้อ
อืม
ไข้ขึ้นแล้ว
ไข้ขึ้นเด้
ไข้ขึ้นแล้ว
ตอนนั้นนะพี่ก็นอนสมไป
อืม
กินน้ำเยอะ
อืม
หนู
ให้กินยารัดไว้เลย
หนูอ่ะทีแรกหนูอะยังไม่หนูอ่ะจะไม่ฉีดหรอกหมอมันจับหนูฉีด
ๆคิดไปเถอะพี่ไปเถอะ
อืม
โดนหมอข่มขืน
อืมมาเอ้า
อืม โอ้
อุปกรณ์
เบียร์ก็อยากโดนข่มขืนเหมือนกันนะ ถ้าหมอผู้หญิงนะ
สั่งเด้อ
อะไรนะเพื่อน
ก็จะ
ฮะ
เอาเอา
ก็จะคือข่มขืนนะ
ไป ไปไป
ไปไหนอ่ะ
ไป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 โดนหาหาหมอไง
ไปหาหมอดิ
อ๋อไปหาหมอ
อยากโดนข่มขืน
ใช่ใช่
พอได้กุญแจรถกับพอให้ยากไปโลด
โอ้ย
โอ้
ก็จะคือข่มขืน
ไปเลยไป
โอ้
มา
เลยไปโดนข่มขืนเนี่ยไป
โอ้ กาววังซี่
พรุ่งนี้ทำอะไรเดี๋ยวพรุ่ง
ยากไปโลด
อ่าอ่ากาวังซี่เห็นว่าหัวหน้าแก๊งเห็นว่าเนี่ยเนี่ยหัวหน้าแก๊งอยู่เนี่ยเนี่ย
นี้
แล้วแล้วได้ไหมอ่ะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่กระจัดแล้วบางอย่างแล้วล่ะ
ไอเอาขนมจีนลงไว้นี่เลย เราไม่ต้องแบกมาอีก
เออใช่
เนี่ยจังมันจะบนัก
แม่นแม่น
ถูกต้องแบตของจีนมาไว้นี่เลย
ขนมจีนอะ
โอเค
ไอเด
ค่ะ
โอเค
ลูก
ขนมจีนไว้นี่เลย
ป้าเดือนว่าอันมันจะมีขันที่ที่ป้าเดือนซื้อมาแล้วลูกกับพานมาให้ป้าเดือนหน่อย
เอาพระไว้หน้ารถ
อ
ลูกเหนื่อยไหืมแต่ป้าได้อันอืมมันช่วย
ม
นี่ไง
อะไรบ่เป็นยังบ่เป็นยังพี่เดือนจัดแป๊บเดียว มันจัดแล้วแหละอันนี้นะ
อันนี้
อืม
เครื่องครัว
อืม
อันนี้
ใช่
อันนี้ถั่วงา
ธัญพืช
อันนี้ธัญพืช เดี๋ยว
อ๋อ
โอ้เดี๋ยว
โอ้แสดงว่าขึ้นบ้านใหม่ต้องซื้อของหลายปานนี้เลย
แม่น
แม่น
ห่วย
มันคือความอุดมสมบูรณ์ไงพี่เบียร์
เบียร์ มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่เราจะต้องมีมัน
ไม่เบียร์
พี่เดือน
มันต้องมี
เบียร์ก็ต้องดูไว้นี่พี่
หนูอะหนูว่าเสียวขนมในตู้เย็นหนูมากเลย
เจ้าอะต้องดูไว้นะเจ้าจะสร้างบ้านนะ
อ่ะเบียร์ถ่ายไว้ว่า
เป็นยัง
ของมง
มีอะไรบ้าง
ใช่
ของมงคลเก้าอย่างไง
อะถามพี่เดือน
อ๋อ
ทองเก้าชนิดไง
ป้าด
อ่าอ่า
ไม่ได้ไปหิดจื้อได้
ทองเออ
ฮะ
พี่เดือนคะ ขึ้นบ้านใหม่ต้องมีอะไรบ้างคะ
ฮะ โอ้ไปที่ไปชื่อเขาอะไรดีเขาก็เอ็ดเมิร์ดอะนะ
โอ้ย
โอ้อันใดดีก็เฮ็ดเมิดว่าสันเพิ่นว่า
พี่เดือน มีหรือยังทองหยิบทองหยอด
สั่งแล้วพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีค่ะสั่งให้เขาทำเก้าอย่าง
ป้าด
แต่ไม่รู้มีขนมอะไรบ้าง
เบียร์ก็ต้อง
เก้าอย่างเอาดอกไม้มาลูก
เบิ่งไว้ได้อนี่พี่น้องเพราะว่า
พริกน้ำปลาก็ต้องมี
นี่ค่ะ ใช่
เพื่อขึ้นบ้านใหม่
เด้อ
เอาไปทำไมพริกน้ำปลาน่ะ
อ้าวมีจริงๆนี่ไงเห็น
มี
มีมีพี่
ไหมเนี่ย
มีครบ
นัทต้องมี
ต้องมีค่ะ
ใช่
ต้องมีเกลือมีน้ำปลา
มีครบ
มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีเมิร์ดทุกอย่าง
ข้าวสารถั่วงา
ก็ค่อยนึกว่าทำพริกน้ำปลาอย่างนั้นค่อยก็
อ๋อ
อืมโอ้ย
งง เราพูดแล้วพูดให้มันคลุมเครือนะ
ช่วย
พริกกับน้ำปลา
อืม อืมอืม
เอออย่างนั้นน่ะรู้
อันนี้เอาไว้เสาอันนี้นะ
ยังไม่เอาน้ำใส่แกกันเลย
ยังจ้ะน้ำต้องใส่ในนี้
อืม
อ๋อใจกันนั้นเหรอ ยังยัง
ใช่ค่ะ
ใส่ดิเดี๋ยวมันจะเหี่ยว
ยัง ยังบอกแกหอดถุงมันใส่ดอกไม้แนวใด
อืม
ไม่น้องแค่เอาไว้ดูว่ามันโอเคหรือเปล่าถ้าใส่อย่างนั้น
ของไอเดเก็บให้ละไอเดแล้วบ่ของ
อืม
ไหน
เพิ่นไม่ได้อันนี้ของไอเดได้นี่นะ
ไอเดย์ได้แล้ว
ไหนมีกระจาดใส่ผลไม้ไหม
เออ
นี่นะคะมีเกลือด้วย
อาจจะช่วย
ไอเด
พี่เดือนอันนั้นใส่ผลไม้
ฮะ
ไอเด
ได้ไหม
อันนี้พี่จะใส่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดเอง
มาเอาดอกไม้ไปไหว้พ่อหนูนี่
พี่พี่เป็นนอนพักผ่อนมื้ออื่นมันส่งมาได้
อืม
นี่เบียร์รู้ไหมนี่อะไร
อ๋ออ๋อมันจะหักจะไปดิมันจะหักเขาห้าม
อันนี้เอาไว้ทำน้ำมนต์
ฮะ
ทำให้หัก
จุดจุดใส่น้ำมนต์ป่ะ
มันหักแล้วอืม
เป็นเทียนจุดใส่น้ำมนต์นะ
อะไร
เทียนน้ำมนต์หรือเปล่า
โอ๊ยตะกากันน้อยน้อยเจอ
เส้นขี้เพิง
อืม
ไหมลูก
เพลงขี้ผึ้ง
อืม
เส้น
เทียนเขาจุดไว้ใช้น้ำมนต์นะ
ก็นั่นแหละก็ไว้ทำน้ำมนต์
เอาคันให้ป้าเดือนนะลูก
อืม
ป้าดอกอันบานบรูโรย
เขาห้ามทำหัก
มันหักแล้วนี่
ใช่
เอา
หักยังพี่พี่นะ
มันไม่ได้หักมันมัน
ใช่ใช่เอามาไหวไหมลูก
หักแล้วพอ
มันคดเฉย
มันโคตรมันโคตร
แต่มันคดเฉย
ๆเออ
อืมมันงอเป็นสั้น
มันมีความเหนียว
มันงอซื่อ
อืม
มันงอซื่อๆทำไม
ๆเอาดอกเอาดอกไม้
อืม
มันโดนแดดบ่
ใช่มันแม่เขาทำเลย
ๆใช่ค่ะ ไม่แดดก็เป็นพี่นัทเนาะเอาไว้ในตู้คอนเทนเนอร์
มื้อนี้ไอ้โนก็ดีดดิดมื้อนี้ตั้งแต่ตีหนึ่งพุ่นน่ะ
เป็นอย่างดี
เราดีดมาไอ้นกมันดีดคันเหลืองให้ป้าด้วยลูก
ดีด
ช้างเหลืองค่ะ
จ้าคันเหลืองเหลือง
ขันเหลือง
อืมไปตลาดไซมานี่ไอ้นัด
ตลาดเตาง้อยนั่นแหละ
เต่าง้อยใกล้ๆเนี่ย
โอ้
ได้อะไรมา
ได้อะไรมา
ได้หม้อ
ได้หม้อเอาหม้อเอาไปเห็นอย่างนี้
อืม ต้นไม้ต้นไม้เด้ต้นไม้เด้
แกงเขียวหวาน
โอ้ย
ปวดแขนอยู่นี่ดิ
ซื้อต้นไม้นำบ่น่ะ
โน้กินยานะด้วยให้ยันตัวบ่หายเดี๋ยวนี้
ไปฉีดตรงไหนพี่นัท
อนามัยเนี่ย
อนามัยที่ไหน
กกตูม
กกตูมเด้
เอาบอ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
วันไปเชิญสาธารณสุขไงจับฉีดซะเลย
ไปทางไหนไปเชิญเพิ่นประจับฉีดเลย
เพื่อจับฉีดซะเลย
เพิ่นเพิ่นแถมเพิ่นแถม
ไปเชิญเพื่อนเลยไป
ไม่
เพิ่นแถมของฟรี
ไม่ไปแจ้ง
เชิญคุณติ๋วเอ่อเชิญไม่ใช่คุณติ๋ว
ให้
ไม่ ไปเชิญอสไปเชิญเขาบอกว่าจะแจ้ง
ไปแจ้งไปแจ้ง
อ
อืม
ไป
สม
ไปแจ้งเขา
ไปแจ้งเขาว่าจะจัดงาน
โด แล้วก็ถามตัวเองฉีดยายังยัง เออ มีคนไม่ฉีดอยู่คนนึงเอาไปเลยเนาะเดี๋ยวปีหน้าฉีดเข็มฮะ
ค่ะขอบพระคุณมา
วัดความดันเสร็จ
เดี๋ยวบอก
ใช่
ฉีดเลย
มาดื่ม
หมอ
อืม
น้ำอยู่พี่น้ำก็
แอลวะ
แม่น
พี่น้ำก็จิบน้ำอยู่นะค
อืม
เจอหมอแอล
ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
หมอแอลคะช่วงนี้เราจะไม่เจอกันสักพักนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เดือนนะคะ
อืม
ไม่มีใคร
เราเราดูดู
อืม
เห็นไหมนะเพื่อนมีข้าวไว้นี่ด้วย
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเตรียมนะ
มามาหนูอยากแกะอันนั้นอ่ะ
อืม
มาเกะเกะอ่ะโทษเด้อโยน
เออ
นี่ค่ะ ที่
อ่า
เอาเอามาหนูจะโรยใส่ขัน
เราจะต้องเตรียม เดี๋ยวให้น้องน้องเบียร์ดูไว้นะคะ
อืม
เป็นเป็น
จะมีดอกไม้ มี
ในดอกมะลิ
มีดอกมะลิ มีดาว
ให้กูให้กู
ว่า
เอ่อ
ติวเด้อ
ดอกรักพี่มีแล้วนี่นะดอกรักจริง
เพราะว่า
เราถ่ายเราถ่ายไว้เนี่ยเราจะได้ดู
ไม่รู้โรยนะคะแล้วก็ดอกรักนะคะ
เพราะว่าบีจะรับผิดชอบในเรื่อง entertain เรื่องเครื่องเสียง
ใช่ใช่นี่
ใช่
แม่นบอ
เราเราเราจะ entertain เรื่องกิน
แม่นแบ่งกัน
นี่
เดี๋ยวนะ
เป็นคนละอย่างเนาะ
ต้องตัดอย่างนี้
ใช่ เราต้องแกะอย่างนั้น
อ่
ได้
พี่ดามีนิสัยยัง
า
อย่าง
พี่เดือนเอาเอานิสัยให้พี่นัทหน่อยค่ะ
ใช่ยัง
ไม่เป็นไรใส่กับพี่เดือนเลย
ขันนะขันทองอ่ะ
เออเราจะเทสไปน้ำกัน
อืมอืม
ลองเครื่องเสียงแล้วปะคะ
ลองแล้ว
เราลองไหม
เอาเขายังไม่ได้ยินเลย
น่ะมือซ้ายเอ้ยเก็บเลยไหม
เอ้ยเอ้ยยังไม่ได้ยินเลย
โอ้โห
เออมืออื่นมืออื่น
มือซ้ายมือซ้าย
ได้ยินว่าวัยรุ่นตีกันหาหันมันเหรอ
วัยรุ่นนอนแล้วเมา
โอ้ย
สองตัว
วัยรุ่นตีกัน
วัยรุ่นตีกันตั้งแต่มา
เออ
วัยรุ่น
วัยรุ่นก่อกวนอ่ะเลย
วัยรุ่นอัวๆกันหนาหันวะ
ตอนนี้ต้องแจ้ง
พี่เดือนแม่กินหมูกระทะแม่หนูมีหมูกระทะ
โอ๊ยโอ๊ยกินแล้วนะแต่คืนนี้พี่ว่าพี่จะ
จะรีบนอน
เออพรุ่งนี้แต่เช้า
มือตื่นน่าจะพี่พี่มากี่โมงพรุ่งนี้นะตีสี่มา
ตื่นแต่เช้า
น่าจะประมาณตีห้าต้องตื่นตีสี่ครึ่ง
ที่บ้านเดี๋ยวที่บ้านนี้มีเตาไหม
เตาเพลอเตาถ่านนะ
เออ
เตาถ่านมี
โอ้ยเรา
ถ่านมี
เราจะทำที่นี่ทำที่บ้านนี่เออทำที่บ้านนะเนาะ
อืมจะได้เก็บง่ายๆ
แต่เตามันน้อยเด้
อืม
น้ำเดิมเนาะ
ไม่บอกพี่น้ำมา
กินที่บ้านก็ได้ครับ
ไม่มีน้ำทำบ้านแหละแล้วก็ใส่ถุงมา
แล้วถุงใหญ่มีไหม
กลัวมัน ฮะมี
มีถุงใหญ่ไหม
มี
อืม
แต่ว่ามันมันไม่มีไอ้นี่ไงอะไรนะ จะให้มันร้อนไงพรุ่งนี้มันต้องหนาว
หนูรู้แล้ว เอาหม้อใหญ่ที่ที่พี่เพชรไว้ใส่ตุ๋นนั่นน่ะ ใส่หม้อนั้นมาก็ได้
ไม่ได้
โอ้โห
ซื้อมาแล้วหม้ออะ
ลองไปซื้อหมอมาใส่แล้ว
โอ้โห
หม้อมันจะบูด
อ๋ออุ่นอุ่นอุ่นแกงนะใช่ไหมคะ
อืม
หม้อหม้อมันจะใส่คนละอย่าง
ต้องมีแก๊สปิกนิกเนาะ
อ๋อ
ใครจะไปปังปอน
ตอนนี้ก็ ตอนนี้กำลังเตรียม โอ้ หลายเติบด้วยนี่เวียครับ อือหือ
นอนบ้านค่อยนั่นแหละจะไปนอนทำไมปังปอน
มันต้องครบไหมคะถั่วงา
โอ้ย แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย
พรุ่งนี้คาดว่าคนจะเยอะไหมพี่โนนาพรุ่งนี้
เกลือ
อะไรนะ
ข้าวสาร
คนเยอะไหมพี่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้บอกพรุ่งนี้ก็เอ่อเรียนเชิญ
คาดว่า
YouTube แม่ผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่
อืม
แค่นั้นแหละ
บ้านห้วยหวด บ้านกกอก แล้วก็เอ่อ YouTube ทั้งหมดอ่ะถ้าใครว่าง
เต็นท์
อืม
ก็เรียนเชิญเพื่อนมา
เต็นท์เนี่ยมาจากไหนเนี่ย
วัดคนบุญ
เป็น
มันคนบุญ
โอ้
เป็นก็บ้านกวนวัดบ้านกวนบุญค่ะ
อืม
แล้วก็เก้าอี้โต๊ะที่โรงเรียนกวนบุญ
บอกเขานะเสร็จแล้วไปลงที่บ้าน
อืม
ต่อเลย
ต่อ ได้ไม่ต้องไปเอา บอกเขาเสร็จแล้วที่บ้านต่อ
อันนี้ใส่รถตุ๊กตุ๊กช่างพงมาได้นี่
ฮะ
ใส่รถตุ๊กตุ๊กมา
โอ้ยก็
รถกระบะเอาไม่ได้อยู่
ใส่ไม่ได้ค่ะรถกระบะมัน
อืม
โนมัน
เต็นท์
รถกระบะเอาไม่
สั่น
มันเต็นท์ใหญ่
อยู่ใส่รถตุ๊กตุ๊กได้นี่
เต็นท์มัน
รถตุ๊กตุ๊ก
แมน
กว้างมันยาว
รถอีแตน
มันต้องใช้รถอีแตน
แล้วแต่นตุ๊กตุ๊กตุ๊กนะ
อ๋อรถอีแตน
ใช่
ภาคกลางเขาจะเรียกรถอีแตน
บอก
โอ้ยตุ๊กตุ๊กก็อยู่กรุงเทพแน่นอนพี่เดือนเนาะ
อืม
รถตุ๊กตุ๊กอีกแบบหนึ่ง
เออ
บอก
อืม
รถสามล้อ
เอา
เออ ใช่เดือนรู้นะสวัสดีค่ะ
เอ๊ะคุณไปกินอะไรมา หลักฐานทนโทษอยู่ตรงปากคุณ
อืม
เพิ่นบอกพี่มองจะดังอ่ะนะ
อืม เอาเอาเอา
ช่วยแกะไหมอ่ะ
เอาพรุ่งนี้ก็จัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคน
เดี๋ยวเสร็จ
ดอกมะลิ
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปเรากลับบ้าน
อ่ะ
ข้างล่างหิวข้าวกันแล้วไปทั้งวัน
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ก็
แล้ววันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
นั่นแหละ ไปกินยาพักผ่อน.